สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับผม บิ๊ก เทรกเตอร์ เดี๋ยววันนี้พามาชม ผานสองค่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานที่ว่าจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับผมก็ทั้งสอง คันนี้ก็เป็นคูโบต้าครับผมทั้งสองคันเลยเป็นคูโบต้ารุ่น L5018 นะครับแต่ว่า คันหนึ่งติดบุ้งกีครับเป็นรถตัก เดี๋ยวพามาดูผานทั้งสองค่ายครับ ระหว่างผานตาช้างกับผานนาซ่า เป็นผานห้าเหมือนกันครับ แต่ช่วงผานก็จะไม่เท่ากันนะครับผานนาซ่านี่จะห่างกว่านะครับผมประมาณ ช่วงใบผานน่าจะอยู่ประมาณ12 นิ้วครึ่งนะครับ12 นิ้วครึ่งหรือ12 นิ้วนี่แหละผมจำไม่ได้ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ผานตาช้างก็จะเป็นแบบ เป็นผานที่ไม่ใช่แบบ ยังไงล่ะเอาเดี๋ยวดูไปพร้อมกันผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันจะเป็นผานแบบ กระทู้ของใครของมันนะครับ เป็นผานโครงหนักด้วย ก็รุ่นนี้ก็ข้อเสียก็คืออัดจระบีไม่ได้นะครับ แต่ว่าโครงนี่จะหนักมาก ก็ดูจาก ก้อนดินนะครับผมที่ไถก็ จากที่ดูแล้ว ผานนาซ่าน่าจะละเอียดกว่านะครับ นี่สังเกตว่าผานตัวของตาช้างรุ่นนี้มันจะ คล้ายๆกับรอยไถมันจะคล้ายๆกับของผานบุกเบิกนะครับ แต่น้ำหนักดีมากครับผมผานตาช้างรุ่นนี้แต่ว่าข้อเสียก็คืออัดจระบีไม่ได้ นะครับต้องคอยถอดออกมาชโลมจระบีนะครับ แล้วก็ องศาก็จะคล้ายๆกับผานบุกเบิกนะครับผมก็จะไถค่อนข้างลึก นะครับลึกพอสมควร คือผานตาช้างรุ่นนี้มันจะมี2แบบครับมีเป็นแบบ เป็น ผานที่มีบ้องนะครับผม เขาเรียกว่าบัวผานเนาะที่เป็นคล้ายๆกับผานนาซาแต่ว่าอันนี้จะเป็นขาของใครของมันเลย นี่ครับ ก็จะ เดือดๆหน่อยนะครับผม อันนี้ผานนาซ่าครับ อันนี้ก็เข้าดีเหมือนกันแต่ว่า ก็ ถ้าดูจาก รอบของรอบเครื่องหรือว่าฟังจากเสียงก็ คูโบต้าตัวที่เป็น รถตักเนี่ยจะไปได้นิ่มกว่านะครับ เพราะว่าองศาผานก็ ตัวนี้มันจะเฉียงกว่าตัวนั้นนะครับตัวนั้นตัวผานตาช้างมันจะ คล้ายๆกับผานบุกเบิกนะครับผมต้องเป็นอีกโค้งหนึ่งถึงจะไถดี นะครับอันนั้นก็จะคล้ายๆกับตัวนาซานี่แหละ จะเบารถนะครับแต่ว่า ถ้าพูดในเรื่องของการสู้ดินแข็งก็คงจะไม่สู้ผานของคันนี้นะครับผมผานที่เป็นขาใครขามันแต่ว่า คือข้อเสียก็คืออาจจะระบีไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ว่าโครงผานจะดีมากแต่ถ้าลุยนาน้ำผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าโครงค่อนข้างหนัก ถ้าเป็นแบบไร่มันไถแบบ ดินแข็งๆช่วงหน้าแล้งเนี่ยคือโอเคเลย เดี๋ยวจะให้ดูรอยไอ้ ก้อนดินนะครับผมที่ไถออกมา ก็จะเข้าลึกนะครับผมอย่างกับผานสี่เลย แต่ก้อนไม่ค่อยแตกเพราะว่า มัน ยังไงล่ะ มันคล้ายๆกับผานบุกเบิกมันไม่มี ตัวที่ค้ำด้านกลางมันจะลงได้สุดครับ ลงได้ลึก เนี่ยถ้าหญ้าหนาๆแบบนี้ก็คือสบายเลย นะครับหญ้าหนาๆดินแข็งๆนี่คือเขาจะได้เปรียบ นะครับ นี่ รหัสของเขาก็จะประมาณนี้ครับ DH245-6F นะครับผม นี่คือรหัสของเขานะครับ ก็ ผานของคูโบต้ารุ่นนี้ก็จะมี2แบบนะครับผม เดี๋ยวพามาดูผานนาซ่าครับ นี่สังเกตว่ารอบเครื่องของรถนี่จะเบามาก เพราะองศามันไม่เหมือนกันครับ ช่วงผาน ช่วงผาน13นิ้วครึ่งครับผมไม่ใช่12นะครับเป็น13นิ้วครึ่ง เป็นผาน5ครับเพราะว่าทางแถวบ้านผมนี่เขาจะใช้ในงาน ไถพรวนนะครับปลูกมันซะส่วนใหญ่ นะครับจะไม่ค่อยมีลงงานลงนา ว่าสังเกตไหมครับว่าทางบ้านผมนี่จะเป็นผาน5ซะส่วนใหญ่นะครับผม ผาน6นี่จะมีน้อยมาก เพราะว่าทางนี้ไม่ค่อยเน้นทำนาครับส่วนใหญ่จะเป็นเน้นปลูกมัน นะครับ ไถปลูกมันก็จะใช้ แค่ผานพรวนนะครับถ้าเป็นไร่ถ้าไม่ใช่ไร่ใหม่ ถ้าเป็นไร่ที่แบบเพิ่งทำใหม่ๆก็จะใช้ผานบุกเบิกนะครับ ถ้าเป็นไร่ที่เคยทำมาแล้วเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ผานพรวนนะครับผานพรวน องศาจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นผานองศาของนาซา โทษที ผานของนาซ่าก็จะ เฉียงกว่านะครับ ก็จะไม่ค่อยกินกำลังรถนะครับ ก็ดีอย่างเสียอย่างครับ ถ้าเป็นงานดินแข็งๆจริงๆก็ไม่น่าจะสู้ผานของตาช้างรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็ไม่น่าจะต่างกันกับของนาซ่าเท่าไหร่ มันจะคล้ายๆกับมันเนิร์ดๆนะครับผม เพราะมันเข้าลึกนะครับมันจะไม่มีตัวกัน นะครับเพราะว่ามันจะไปแบบอิสระครับผมเป็น ขาแยกอิสระของใครของมันเลย ก็ลูกปืนก็ ของใครของมันเลยนะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็ลูกปืนก็ แค่หน้าหลังแค่นั้นเอง มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับก็เหมือนรถคันนี้ก็ เขาไม่ค่อยทำนาน้ำก็ มันก็อยู่ได้นานนะผมว่า <laughs> รถนี่ น่าจะปีที่4แล้ว รถไม่ค่อยได้รับจ้างครับทำส่วนใหญ่ทำของตัวเองนะครับ ทำของตัวเองก็เหลือเฟือแล้วครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ไร่ตัวเองก็จะ50-60 ไร่นี่ครับ50-60 ไร่นะครับ ทางแถวบ้านผมก็ถ้าไม่ อันนี้ก็ไม่ค่อยรับจ้างกันเท่าไหร่นะครับรับจ้างก็ไม่กี่คันผมก็รับจ้างบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เน้นทำของตัวเองครับ ก็มีพอได้ทำครับ ฟังจากเสียงก็จะค่อนข้างเหนื่อยๆครับผม เป็นผานโค้งหนักนะครับหนัก เข้าลึกนะครับเข้าลึกมาก ช่วงผานก็น่าจะ ก็กว้างพอๆกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ทำเป็นผาน5เหมือนกันแต่ก่อนมา จากบริษัทก็เป็นผาน6นะครับผมก็มาถอดขาทำใหม่ นะครับถอดขาทำเป็นผาน5แต่ส่วนรถคันนี้ก็ขยับล้อครับผมก็สังเกตก็ว่า จะไม่แต่ถามว่าฟรีไหมก็ฟรีนะเพราะว่ามันไม่มีเวทถ่วงล้อครับมันจะหนักหน้านะครับผมถ้าเป็นรถตักแบบนี้นะครับ แต่สังเกตว่าเสียงเนี่ยจะไปแบบเบาๆเลยนะครับเบาๆไปเบามาก ถามว่างานออกมาต่างกันไหมก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับผม ก็ชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นนั้นก็ขยัน ถอดมาชโลมจระบีก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าไม่ค่อยลุยน้ำก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าไปไถแบบ ไถนาตอนแบบ ช่วงแรงๆเนี่ย เขาจะได้เปรียบเลยนะครับเขาจะได้เปรียบ คดีไม่ได้ขยับล้อนะครับก็เดิมๆจากโรงงาน ผมจะขยับแค่รถ มีรถตักคันนี้กับรถผมที่บ้านนะครับที่ขยับล้อนะครับขยับฐานล้อหลังครับเพราะว่าหนึ่งละคือ ผมสังเกตดูแล้ว การทำความสะอาดก็คือจะ สะดวกสบายกว่าเดิมๆ และก็เวลาเราดันหรือว่าเราไถเนี่ยจะไม่ค่อยฟรีทิ้งนะครับ เพราะว่าช่วงล้อที่กว้างขึ้นถ้าล้อแคบก็จะมีฟรีนะครับ โอ้ เดิมๆ ถ้าขยับล้อก็จะไปดีกว่านี้ครับ มันจะไม่ค่อยฟรีทิ้งนะครับจากประสบการณ์ นะครับที่เคยใช้มา ครับใส่เวทสักข้างละ หนึ่งลูกนะครับข้างละหนึ่งลูกนี่คือโอเคเลย สำหรับคูโบต้า L50 งานดันหรือว่างานไถก็จะไม่ค่อยฟรีหรือว่าไม่ค่อยเอียงนะครับ นั่นคือข้อดี ซึ่งถ้าสมมติว่าไปไถมันไถอะไรก็ได้ปกตินะครับก็ได้ปกติแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไถดินเหนียวๆเนี่ยดินมันจะไม่ค่อยไปติดบังโคลน เพราะว่าล้อมันกว้างขึ้นนะครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับผมก็ดีกว่าเดิม แต่ถ้าสมมุติว่าไปไถแบบ ไถมันนะครับขุดมันเนี่ยหรือว่าไปยกล่องก็ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องความถามว่าห่างไหมผมว่าไม่ต่างกันนะ <laughs> ไม่ต่างแทบจะไม่ต่างกันเลย นะครับ มันก็จะห่างออกมา ประมาณ ถ้าเดิมๆนะ สังเกตไหมครับว่าตรงดอกยางนะครับกลางดอกยางมันจะอยู่ มันจะเข้าไปในบังโคลนนิดนึงครับผมถ้าขยับก็จะออกมาอยู่ตรงกลางพอดี ผมว่าพอดีสวยนะถ้าขยับคูโบต้ารุ่น L50 นะครับขยับล้อออกมากับกระทะนะครับ เฉพาะผมกับเฉพาะล้อหลังครับล้อหน้าไม่ได้ขยับนะครับ ผมว่าพอดีสวยเลยถ้าขยับประมาณนี้นะ อันนี้ก็เขาทำไร่ตัวเองครับผมไร่ตัวเองก็ไม่ซีเรียสครับเรื่องยางเพราะว่า เจ้าของเขาสั่งก็ ไถแบบนี้ครับ ยางก็มันไม่ค่อยออกแล้วล่ะผมดูแล้ว <laughs> มันแก่พอสมควรแล้วครับแต่มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้นี่เขาก็ ไถครับไถเอา นี่แหละ พอดีไถค่าหญ้าไปเลย นะครับ ไถค่าหญ้า ไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่ดราม่านะครับผมเรื่องต้นยางเนาะว่าบางคนก็จะบอกว่ายางทำไมมันโตแล้วยังไปไถอีกนะครับ ก็ไถค่าหญ้าเฉยๆครับยางเขาไม่ได้ซีเรียสแล้วหรอว่าจะกรีดหรือไม่กรีดนะครับเพราะต้นมันเล็กนิดเดียว มัน ปลูกตั้งนานครับแต่ว่าเขาไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับต้นยาง ก็หญ้ามันรกครับก็ ทำความสะอาดสักหน่อย ประมาณนี้ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหรือว่า เห็นว่าคลิปนี้มี สาระก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube นะครับผมของ บิ๊ก เทรกเตอร์ ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ